มาดูดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนตุลาคมกันดีกว่าค่ะ ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคมนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนตุลาคมเป็นยังไงบ้างนะคะ การดูดวงนี้ก็ ไม่ได้หมายรวมถึงทุกคนนะคะ อาจจะแบบตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ คนเกิดวันศุกร์ช่วงคนเกิดวันเสาร์ <laughs> ช่วงนี้นะคะ เป็นการไขว่คว้าหาเงินนะคะ ช่วงนี้ต้องการใช้เงินก้อน ค่อนข้างที่จะต้องหาเงินหาทองอะไรค่อนข้างช่วงนี้ต้องใช้เงินเยอะนะคะ ค่อนข้างเครียดนะ ช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณเป็นเดอะแบกของบ้านเนี่ยระวังจะได้แบกต่อนะคะ เป็นคนที่รับภาระหนี้สินหรืออะไรต่างๆนะคะ ของครอบครัวหรือว่าของคนรักเนี่ยไว้กับตัวเองตลอดนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบแล้วก็มีดวง เป็นคนที่มีดวงนะคะ มีจิตใจเมตตากรุณานะ เป็นคนที่ชอบเสียสละนะคะ ในทุกๆความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะ คนเกิดวันเสาร์ในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือทำให้การเงินของคุณเนี่ยโฟลว์มันอาจจะเกิดจากบุญกุศลที่คุณทำนะคะ โดยการที่แบกรับภาระอะไรต่างๆนะคะ ในครอบครัวไว้ก็เลยอาจจะทำให้ เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจอแล้วนะว่าคุณแบบเป็นคนดีขนาดนี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ